ใจมันสงบจากความปรุงแต่งยึดถือใดๆ สงบจากความ อยากได้อยากเอาอยากเป็น ใจมันสงบแล้วก็พ้นทุกข์ สงบเพราะความอยากใดๆ มันดับลง แม้อยากจะสงบก็ไม่มี มันสงบของมันเองพอสิ้นความอยากสิ้นตัณหา นัตถิสันติปลังสุขขัง สุขใดเล่าจะเหนือกว่าใจที่สงบจากความปรุงแต่งเป็นไม่มี นี่แหละคือพระนิพพาน สาธุ มีอะไรไหมอ่ะ พูดให้มันถึงใจดีๆพูดมัน อยากให้ทั่วโลกเขาได้มีประโยชน์อ่ะ เส้นทางธรรมชัดเจนยังไงเข้าใจชัดเจนยังไงเนี่ยคนอื่นก็ไม่เห็นนะ ในเส้นทางธรรมชัดเจนยังไงในใจนะ ไหน พูดใหม่ที่
โยมตั้งต้นจากทุกข์เจ้าค่ะ โยมเห็นทุกข์ จึงมาปฏิบัติธรรม พอปฏิบัติธรรมไป ก็เหลือแต่ความไม่มีเจ้าค่ะ โยมฟังฝ่ายเสียงของหลวงตา ไม่พักไม่เพียรตอนที่4ก็เข้าใจได้เลยค่ะว่าการไม่มีเรา มีแต่ รูปกับนาม มันจึงไม่มีเราจริงๆเจ้าค่ะ หลวงตาบอกว่า พูดกระทำคิด ต้องไม่มีเรา มีส่วนได้เสียกับการกระทำการพูดการคิด โยมก็เลยทำทุกอย่างที่โยมทำ ในชีวิตประจำวันโดยที่โยมไม่มีตัวตน เข้าไปทำขัดห้องน้ำ โดยที่ไม่มีตัวเรา มันก็เลยรู้แจ้งขึ้นมาว่า แท้ที่จริงมันไม่มีผู้ไปเอาอะไรเลย เจ้าค่ะหลวงตา กราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ มีไม่มี ไม่มีมี เนี่ย ใครค้นพบธรรมจบตามนี้จบประสงค์ มีไม่มี ไม่มีมี เป็นธรรมที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นวิริโตเขียนไว้ในขันธวิมุตติสมังคีธรรมะ อะไรเอ่ยมีไม่มี ไม่มีมี สิ่งใดก็ตาม จากไม่มีแล้วมีขึ้นมา สิ่งนั้น ต้องดับกลับคืนไปสู่ความไม่มีเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเตียทั้งหมด คือบรรทัดแรกมีไม่มี ไม่มีมี ธรรมที่ไม่มีอะไรปรากฏ ธรรมที่ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น ก็เป็นธรรมที่ไม่มีกิเลส ไม่มีความทุกข์ใดๆ นั่นแหละไม่มีตัวตน ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่มีกิเลสไม่มีกิเลสและความทุกข์ ไม่มีอะไรปรากฏอีกต่อไป ผู้ใดค้นพบ ธรรมนี้ ถึงซึ่งความไม่มีนี่แน่ ก็มีธรรมที่มั่นคงนี่แหละคือองค์ธรรมเอกวิเวกจริง หรือหลวงปู่ดูลย์อตุโลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจ้าแห่งจิตท่านว่า โลก มีมากขึ้นไป ดิ้นรนแสวงหา อยากได้อยากมีอยากเป็นมากขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุดแต่ธรรมสิ้นสุดที่ความไม่มี อยู่กับความไม่มี และตายไปกับความไม่มี